จะทำยังไงให้เครือข่ายต่างๆ สามารถสื่อสารกันได้ โดยใช้ RIPng ไปดูกันครับ สวัสดีครับ มาตะลุยกันต่อนะครับสำหรับ EP ที่แล้วเราทำการ config การเส้นทางการส่งข้อมูลแบบ static นะครับ มา EP นี้เราจะมาตะลุยกันในการ config เส้นทางแบบ Dynamic นี่เองนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มที่ตัว RIPng กันนะครับ Dynamic Route มีลักษณะเป็นยังไง Dynamic Route เราจะใช้ Routing Protocol ที่ใช้ในการเลือกเส้นทางแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง Dynamic Route เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น IGP ก็คือ Interior Gateway Protocol นั่นเอง ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลของ Dynamic Routing Protocol ที่อยู่ใน AS number เดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ก็คือเป็นการใช้งาน Dynamic Route ภายในองค์กรเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือองค์กรลักษณะโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ส่วน EGP หรือ Interior Gateway Protocol ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลของ routing table ในลักษณะที่อยู่ต่าง AS number กัน อย่างเช่นการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศหรือระหว่างหน่วยงานของมหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานองค์กรที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นพวก AISP ต่างๆ หรือมหาลัยที่มี AS number เป็นของตัวเอง ก็จะคือเป็น routing protocol ที่แลกเปลี่ยน routing table ระหว่าง AS number นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของ Dynamic Route ทั้ง 2 ประเภทนะครับ โดยใน IGP หรือ Interior Gateway Protocol เราก็สามารถแบ่งเป็นลักษณะการทำงานได้ 3 ชนิด เพราะฉะนั้น Interior Gateway Protocol ก็ย่อยลงมาอีกเป็น 3 ชนิดก็คือ ชนิดแรกคือ Distance Vector Routing Protocol ก็อย่างเช่นที่เราจะมาคุยกันใน EP นี้ก็คือเป็นของ RIP นั่นเองนะครับ โดยจะใช้ parameter หรือตัวที่ใช้ในการเลือกเส้นทางคือการนับ hop เขานั่นเองก็คือดูว่ามันมีการผ่านเราเตอร์หรือ node กี่ node เพื่อที่จะมาคำนวณในการเลือกเส้นทางนั่นเองนะครับ โดยรูปแบบของ Distance Vector Routing Protocol ของ IP รูปแบบการใช้คำสั่งก็คือ IP v6 route IP แล้วก็ตามด้วย process name process name นะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง IPv6 route IP process name ชื่อว่า test RIPng แล้วก็เข้าไปที่ interface นั้นๆนะครับ interface AXX แล้วก็ใช้งาน routing IP ก็คือ IPv6 IP test RIPng แล้วก็ enable คือเปิดใช้งานใน interface นี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น IP ในส่วนของ IPv4 กับ IPv6 ก็จะ concept ก็จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือถ้าเป็น IPv4 ก็จะเป็นการประกาศ network ให้ แต่ในส่วนของ IP ของ IPv6 ก็จะเป็นการเอา IP ไปใช้เข้าไปใช้ใน interface ก็คือไปใช้ใน interface เพราะฉะนั้นถ้าเรามีหลาย network อยู่ใน interface ก็ไป enable RIP process นั้นๆใน interface นั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น concept ก็จะแตกต่างกันนิดนึง ซึ่งก็ทั้ง2 concept ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือใช้งานที่จะง่ายเหมือนกันในส่วนของ lab เรานะครับ lab เราก็จะอ้างอิงในส่วนของอาคาร 3 อาคารเช่นเดิมนะครับ ก็คืออาคารบริการ อาคารสารสนเทศ อาคารพัฒนาระบบเช่นเคย ซึ่งเราจะทำให้แต่ละแผนกในทั้ง 3 อาคารเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกันได้นั่นเอง โดยการใช้ RIPng นั่นเองนะครับ คือเป็น Dynamic Route นั่นเอง ซึ่งกรณีเราใช้ Static Route ทีนี้กรณีที่มีการเพิ่ม network ของแต่ละแผนกหรือเพิ่มแผนกเข้ามา เราก็สามารถที่จะใช้ Dynamic Route ในการอัปเดต Routing ให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปอัปเดตในส่วนของแต่ละอาคารเพื่อที่จะให้มันสื่อสารกันได้ ตัวนี้มันจะมีการคุยกันเองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู lab ของเรากันเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีการ config และใช้งานยังไงครับ ไปดูกันครับ ผมได้ทำการวาด lab ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมีทั้ง 3 อาคารเช่นเคยนะครับ ผมจะทำการ config router ในส่วนของอาคารบริการนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ในส่วนของ Data Center นั่นเองนะครับ ส่วนของอาคารพัฒนาระบบอาคารสารสนเทศ ก็ให้เพื่อนๆพี่น้องทำการลอง config เองนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ lab ทำความเข้าใจได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะ concept ในการ config ก็คล้ายๆกับอาคารบริการที่ผมจะทำให้เราดู ซึ่งแตกต่างกันที่ IP address นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ config ของเราเตอร์อาคารบริการนะครับ โดยผมจะเริ่มที่ interface FA 0/1 นะครับ เข้าโหมด enable นะครับ config terminal เลยนะครับ FA interface FA 0/1 นะครับตำแหน่ง IPv6 address 2001 db 8 100d 8110::1 prefix 64 นี่เองนะครับ ขาเราเตอร์ก็คือจะเป็นเบอร์ 1 นะครับ ตรงนี้นะครับ PC เราจะเป็นเบอร์ 2 เราเตอร์เราจะเป็นเบอร์ 1 เพราะฉะนั้นก็คือ 8110::1 นั่นเอง โอเค เรียบร้อย ออกมาจาก interface FA 0/1 มาที่ต่อมา FA 1/0 นะครับ 1/0 IPv6 address 2001 db8 100D 8120::1 prefix 64 สำหรับแผนกต้อนรับนะครับ คือ 8120::1 prefix 64 นี่คือแผนกต้อนรับนะครับ โอเค ออกมาแล้วก็ไปที่ interface ถัดมา1/1 1/1 IPv6 address 2001 db8 100D 8130::1 prefix 64 prefix 64 นะครับ ก็คือเป็นแผนกพิธีการนั่นเอง เป็นเบอร์ 1 นะครับ ขา interface นะครับ ส่วน PC เป็นเบอร์ 2 โอเค เรียบร้อย ถัดมา ก็คือขาที่เชื่อมต่อกับ Router Center เป็นเบอร์ 2 นะครับ เป็น IP address ก็คือขา0/0 ออกจาก interface นี้นะครับ interface FA 0/0 IPv6 address 2001 db8 100D A 100::2 prefix 64 นะครับ ให้เป็นเบอร์ 2 นะครับ ส่วน router center จะเป็นเบอร์ 1 นั่นเอง 100D A 100 ก็ pre เบอร์ 2 แล้วก็ prefix 64 โอเค เรียบร้อยนะครับ end ออกมานะครับ write mem ก่อน show run ดูนะครับว่าถูกต้องหรือยัง0/0เป็น A 100 เบอร์ 2 โอเค นี่เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 โอเค ถูกต้องแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นการ config ในส่วนของ router ของอาคารบริการการ config interface ให้กับ router อาคารบริการนะครับ ส่วนของ routing IP เดี๋ยวผมยังไม่ได้ config นะครับ ผมไปต่อที่ config ขา interface ให้กับ router data center ก่อนนะครับ โอเค อันนี้คือ 100 อันนี้เป็น A 200 A 200 แล้วก็ A 300ผมเริ่มที่ขา FA 0/0 ก่อนนะครับ enable config terminal นะครับ interface FA 0/0 ก็คือ A100 นั่นเอง IPv6 address 2001 db8 100d A100 นะครับที่บอกเมื่อกี้ ซึ่งขาของ Router Data Center จะเป็นเบอร์ 1 ส่วนตามอาคารจะเป็นเบอร์ 2 เบอร์ 2 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น A100 แล้วก็colon colon 1 prefix 14โอเค เรียบร้อย ออกมาจาก interface 0/1 ไปที่ interface เมื่อกี้0/0 ต่อมาก็0/1 0/1 IPv6 address 2001 db8 100d แล้วก็ A200 นะครับสำหรับอาคารสารสนเทศ A200 แล้วก็colon colon 1นะครับ colon colon 1แล้วก็ prefix 64 นั่นเอง A200 ก็คือสื่อสารกับอาคารสารสนเทศนั่นเอง แล้วก็ prefix 64 เบอร์ 1 นะครับ โอเค ต่อมา FA 1/0 สื่อสารกับอาคารพัฒนาระบบ Interface FA 1/0 นะครับ IPv6 address 2001 db8 100d A 300 นะครับ colon colon 1 prefix 64 100d A 300 prefix 64 เบอร์ 1 นะครับ เชื่อมต่อกับอาคารพัฒนาระบบนั่นเองนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ END ออกมาแล้วก็ RIPEMD show run ดูว่าถูกต้องหรือยัง โอเค เบอร์ 1 200 A 300 เบอร์ 1 โอเค ถูกต้องครับ อันนี้คือเราทำการ หรือใช้เมาส์ชี้ไปที่เราเตอร์ดูก็ได้ครับ เพื่อจะดู IP ที่เรา config ถูกขา interface หรือยังโอเค ถูกต้องนะครับ และฝั่งนี้ก็โอเค ถูกต้องนะครับ ต่อมาเราจะทำการ config ในส่วนของ Dynamic Route ของเรานั่นคือ RIPng นั่นเอง เริ่มที่อาคารบริการนะครับ เราทำการเข้าโหมด config terminal กันนะครับ ต่อมาทำการ create IP process ของเราคือ IPv6 router IP แล้วก็ตามด้วย process name นะครับ กรณีนี้ผมตั้งเป็น service RIPng นะครับ service RIPng เป็น service name ของ Dynamic Route IP นั่นเองนะครับ โอเค IPv6 routing โอเคนะครับ อย่าลืม IPv6 unicast routing โอเค โทษทีนะครับ ต่อมาก็ค่อยพิมพ์ โอเค ต้อง enable IPv6 unicast routing ก่อนนะครับเขาถึงจะใช้งาน Dynamic Route ได้นั่นเองนะครับ ผมทำการสร้าง IP service name process name ที่ชื่อว่า service RIPng เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ทำการนำไป enable ใน interface นั่นเองนะครับ โอเค ผมเข้าไปทีละตัวนะครับ interface FA เริ่มที่ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ0/1 แล้วก็ใช้คำสั่ง IPv6 RIP ตามด้วย service name ก็คือ service RIPng แล้วก็ enable ชื่ออย่าลืมชื่อพิมพ์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ชื่อ process นะครับให้ถูกต้อง ไม่งั้นถ้าไม่ตรงกันก็จะทำให้ IP อาจจะทำงานไม่ได้นะครับ service RIPng ถูกต้อง enter ไปเลย นี่ก็คือ enable ที่แผนกประชาสัมพันธ์ต่อมาก็แผนกต้อนรับ FA 1/0 อาจจะ copy ไว้เลยก็ได้ครับ ผมก็ copy ไว้ก่อน โอเค interface FA 1/0 นะครับ ก็วางได้เลย เหมือนกัน โอเค เรียบร้อย ต่อมา interface พิธีการ interface FA 1/1 ต่อมาก็วางได้เลยนะครับ Service RIPng enable โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ0/0 อีกที่เชื่อมต่อกับ Data Center Router Data Center นะครับ Interface FA 0/0 ก็วางไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาจากตัวนี้แล้วก็ write mem show running ดูนะครับว่าถูกต้องไหม โอเค R service RIPng enable service RIPng enable service RIPng enable RIPng enable โอเค ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ในส่วนของ enable RIPng ให้กับ router อาคารบริการ ต่อไปก็ไปทำการ enable ในส่วนของ router data center นั่นเองนะครับ Data Center เราจะใช้ process RIPng ของเราเป็น DC RIPng นะครับ เราจะตั้งชื่อนี้นะครับ งั้นก็ config terminal นะครับ IPv6 router โอเค IPv6 unicast routing ก่อนนะครับ ลืม ต่อมา IPv6 router RIP หรือจะกด shift แล้วก็เครื่องหมายคำถามดูนะครับว่าต้องใส่อะไรต่อ โอเค ชื่อ process name ของเราเมื่อกี้เราบอกว่าเป็น DCRIPNG ที่เราบอกว่าเราจะตั้งนะครับ DCRIPNG นั่นเองนะครับ DCIPNG โอเค enter ไปเลย เรียบร้อย ต่อมาก็ไปที่ interface เพื่อที่จะ enable ใช้งาน RIP ใน interface นั้นๆนั่นเอง FA 0/0 ผมเริ่มที่0/0นะครับ0/0แล้วค่อย0/1แล้วก็1/0 IPv6 RIP แล้วก็ตามด้วยชื่อก็คือ DCRIPNG แล้วก็ enable DCRIPNG enable ขอกรอบไว้ก่อนนะครับ enter ไปเลยเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ interface ต่อมา0/1ของอาคารสารสนเทศ interface FA 0/1ก็ enable ปึ๊บเรียบร้อย อีกอันหนึ่งอาคารพัฒนาระบบก็1/0 FA 1/0ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ออกมาแล้วก็ write mem ทำการ show run ดูนะครับ ว่าถูกต้องหรือยัง IP DC IP enable DCIP enable แล้วก็ DCRIPNG enable โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าทำถูกต้องก็ไม่น่าจะมีอะไร เราสามารถที่จะทำการเช็ค routing table ว่า routing table ของ IP เนี่ยสามารถทำการอัปเดตกับเราเตอร์ทั้ง 3 อาคารหรือยัง ก็ show IPv6 route นะครับ เรา enter ไปเลยก็ได้ครับปึ๊บโอเค โอเค ที่ขึ้นต้นด้วยตัว R ก็คือเป็น Dynamic Route Table Dynamic Routing Table ที่มาจาก IP Protocol นะครับ ฉะนั้นมีการอัปเดต 8110 ออกมาแล้ว 8120 8182 แล้วก็ 83 โอเค เพราะฉะนั้นก็คือมาทั้ง 3 อาคารแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะที่จะสื่อสารกันได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองดูว่า สามารถที่จะ ping เจอไหม ping กันเจอไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ PC ของแผนกต้อนรับนะครับ ผมจะทำการ ping มาที่ ปลายทางเลยแผนกโปรแกรมเมอร์เลย ก็คือ 8330:2 นั่นเอง Ping 2001 db8 100d 8330:2 นะครับ PC เป็นเบอร์ 2 นั่นเอง ping ข้ามมานี่เลย ลองดูนะครับ โอเค สามารถ ping หากันได้ดังนั้นผมลองใช้ Tracert ดูเพราะว่าดูเส้นทางหรือ path ในการส่งข้อมูลนั่นเอง โอเค ก็จะมีการส่งมาที่ แผนกต้อนรับส่งมาที่ Gateway คือขา Interface Router ของอาคาร บริการนั่นเอง แล้วก็ส่งต่อมาที่ A100 ก็คือ Router ของอาคาร Router ของ Data Center แล้วก็ไปที่ A300-2 ก็คือเป็น Router ของ อาคารพัฒนาระบบ แล้วก็มาที่ PC ของแผนกโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับ RIPng ก็ ไม่ยากครับ ถือว่า config ได้ ง่ายพอๆกับ IPv4 นั่นเองนะครับ โดยที่เรา ไป enable ในส่วนของ interface นั้นๆเลย เราไม่ได้ประกาศเป็น network เหมือน ลักษณะของที่ใช้งานบน IPv4 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นในแผนกต่างๆก็ ในอาคารพัฒนาระบบอาคารสารสนเทศก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทำการ ฝึกทดสอบดูเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผลลัพธ์ที่ได้คือสามารถที่จะสื่อสารกันได้ทุกแผนกนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ